ไฟ C ที่เป็นไฟวิ่งกลางวันนะครับที่มีขนาดใหญ่นะครับ รุ่นนี้นะครับตัวสปอร์ตนะครับตัวไฟหน้านะครับเขาจะเป็นแบบ แอล อี ดี นะแต่ตัวไฟเลี้ยวเนี่ยครับเขาจะเป็นเป็นหลอดตัวแม็กก็จะเป็นแม็กอัลลอยนะครับดันดำตัดเงินนะอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับแล้วก็ยางเป็นยางกู๊ดเยียร์นะขนาดยางจะเป็น สอง ห้า ห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด ไฟท้ายนะครับเป็นเปลี่ยนใหม่นะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี แต่ตัวหลอดไฟเลี้ยวก็ยังเป็นไฮโดรเจนอยู่นะ สวัสดีครับอยู่กับผมบอยชาโคนะครับกับช่อง Ford Promotion by บอยชาโคนะครับวันนี้นะครับบอยชาโคจะพามาดูอีกหนึ่งคันนะครับที่เป็นกระบะปี สองพันยี่สิบสอง นะครับของทาง Ford นะครับก่อนจะไปรับชมนะครับว่าเป็นรุ่นอะไรครับบอยรบกวนนิดนึงฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ช่องบอยชาโคด้วยละกันเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ไม่พลาดรถสวยๆนะครับขอบคุณมากครับวันนี้นะครับด้านข้างนี้เลยบอยอยู่กับเจ้าตัว NextGen Ranger Sport นะครับรุ่นนี้นะครับจะมีอยู่ สาม รุ่นย่อยนะครับมีทั้งเกียร์ธรรมดาที่เป็น หก สปีดนะครับเกียร์ออโต้ที่เป็น หก สปีดนะครับแล้วก็เป็น สี่คูณสี่ นะรุ่นนี้จะมีแต่เกียร์ หก สปีดนะครับถ้าลูกค้าต้องการเกียร์ สิบ สปีดต้องขยับไปเป็นรุ่น Wildtrak เลยนะอ่ะมาดูกันว่ารุ่นนี้นะครับพิเศษยังไงแล้วก็หน้าตาเป็นแบบไหนนะครับแน่นอนเลยครับด้านหน้านะครับเราได้เปลี่ยนใหม่หมดเลยยกชุดใหม่หมดเลยเป็น Next Gen แล้วนะครับก็จะได้อารมณ์ตัว เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ จากอเมริกานะตัวนี้เราถอดโคนมาจากนู่นเลยนะครับก็จะเป็นในเรื่องของตัวไฟ C ที่เป็นไฟวิ่งกลางวันนะครับที่มีขนาดใหญ่นะครับ รุ่นนี้นะครับตัวสปอร์ตนะครับตัวไฟหน้านะครับเขาจะเป็นแบบ แอล อี ดี นะแต่ตัวไฟเลี้ยวเนี่ยครับเขาจะเป็นเป็นหลอดนะครับเป็นโปรเจคเตอร์ธรรมดานะครับเป็นไฮโดรเจนนะเป็นหลอดไฮโดรเจนแบบธรรมดานะครับแล้วก็เดินเส้นสายนะครับลักษณะเดินเส้นสาย ค่อนข้างที่จะดุ ดุดันแล้วก็ดูทับมากขึ้นนะครับในเรื่องของตัวโลโก้ฟอร์ดที่มีขนาดใหญ่แต่กระจังนะครับก็จะมีรูที่ถี่ขึ้นนะครับอันนี้ก็มีข้อดีในเรื่องของการรับลมได้ทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่างนะครับทำให้ห้องเครื่องไม่ร้อนด้วยนะครับผมถัดมาที่ด้านล่างกันบ้างนะครับ ด้านล่างนะครับในเรื่องของตัวลิ้นนะครับหรือเขาเรียกว่าชายกันชนนะนะครับตัวนี้เราก็ทำสีเป็นสีบรอนซ์นะครับตัวนี้ก็ ค่อนข้างที่จะตัดกันแล้วก็รับกับสีดำได้ดีด้วยนะครับผมแล้วก็อุปกรณ์มาตรฐานนะฮะที่เป็นตัวของ Next Gen ใหม่แล้วก็จะมีในเรื่องของหูสองหูนี้เลยเป็นหูลากด้านหน้านะครับมีมาให้แล้วนะครับผมแพ็กเกจอันนี้เดี๋ยวบอยจะแจ้งอย่างหนึ่ง Ford นะครับจะมีแพ็กเกจเสริมไม่ว่าจะเป็นตัว Wildtrak หรือจะเป็นตัวสปอร์ตเดี๋ยวนี้มีแพ็กเกจเสริมในเรื่องของเทคโนโลยีการขับขี่ขั้นสูงให้ด้วยอันนี้เราก็สามารถเพิ่มเติมได้นะครับถ้าเพิ่มเติมขึ้นมามันก็จะมีในเรื่องของถ้าด้านหน้านะก็จะมีในเรื่องของเตือนการชนด้านหน้าแล้วก็จับคนเดินถนนด้วยนะครับอันนี้ถ้าลูกค้าต้องการแพ็กเกจพวกนี้เสริมเติมแต่งขึ้นมาก็แจ้งได้นะแพ็กเกจก็เพิ่มประมาณ สามหมื่น บาทนะครับผม ถัดไปที่ด้านข้างอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของไฟตัวนี้ไฟตัดหมอกนะครับได้เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนโฉมใหม่เปลี่ยนหลอดใหม่ก็คือเป็น แอล อี ดี นั่นเองนะครับก็เป็น แอล อี ดี แบบสีขาวนะครับสว่างตาแตกเลยอันนี้ใช้งานควบคู่กับตัวไฟหน้านะเวลากลางคืนไปนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าหนาวนะครับหรือเป็นหน้าฝนมองทางไม่ชัดนะครับลูกค้าก็สามารถเปิดตัวนี้ใช้งานควบคู่ได้รับรอง มองเห็นชัดแน่นอนนะครับผม ถัดมาที่ด้านข้างกันบ้างนะครับ ด้านข้างเราจะมีคิ้วล้อขนาดสามนิ้วนะครับ ที่ติดมาจากโรงงานตัวนี้จะเป็นสีดำด้านนะ อันนี้ก็สวยงามเลยนะครับ แล้วก็มาเรื่องกันที่แม็กยางกันบ้าง ตัวนี้จะเป็นแม็กขนาดขอบ สิบแปด นิ้วนะครับ ตัวแม็กก็จะเป็นแม็กอัลลอยนะครับ ดันดำตัดเงินนะ อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับ แล้วก็ยางเป็นยางกู๊ดเยียร์นะ ขนาดยางจะเป็น สองห้าห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับ ก็วิ่งได้ทั้งถนนดำนะครับ ถนนลูกรังได้นิดหน่อยนะ แต่ถ้าอยากได้เป็น วิ่งถนนลูกรังด้วยลูกค้าก็เปลี่ยนเป็นยาง all terrain ไปเป็น เอ ที ไปนะครับ แล้วก็สัญลักษณ์แก้มด้านข้างนะครับ ก็จะมีคำว่าเทอร์โบตัวนี้จะเป็นเทอร์โบแปรผันนะอ่าบอลืมบอกอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับ แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับผม ด้านข้างก็จะมีไฟเลี้ยวติดกับขอบกระจกมาให้แล้ว Ford ได้ดีไซน์ใหม่ในเรื่องของกระจกด้วยนะครับ เดี๋ยวให้กล้องมา pan ดูที่เลนส์กระจกนะครับ มีเลนส์กระจกที่ขนาดใหญ่และกว้างขึ้นนะครับทำให้วิสัยทัศน์ในการมองเห็นด้านข้างนะครับ ค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวนะครับ Ford ใส่ใจเรื่องนี้ด้วยนะครับ ความปลอดภัยนี่เป็นที่หนึ่งเลยนะครับผม ส่วนในเรื่องของบันไดก็ดีไซน์ใหม่นะครับ บันไดข้างนะครับ เป็นตัวยกสูงเราก็จะมีบันไดข้างมาให้จากโรงงานอยู่แล้วนะครับ ก็ดีไซน์เป็นขีดเยอะๆๆอย่างนี้นะครับ ในเรื่องของเวลาการเหยียบก็จะมั่นคงขึ้น แล้วก็เพิ่มเติมในเรื่องของเวลาเราทำความสะอาดมันก็จะง่ายขึ้น เวลามีเศษดินเศษอะไรพวกนี้ก็จะทำความสะอาดง่ายด้วยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของกุญแจ keyless เราก็ยังมีให้นะครับ ไม่ว่าเราจะล็อกรถก็แค่สัมผัสนะครับ เวลาเปิดรถเราก็ล้วงเข้าไปแค่นั้นเองนะครับผม มาต่อกันที่ด้านข้างนะครับ Ford นะครับ สเปคการเติมเชื้อเพลิงของเขาก็จะเป็นดีเซล สามารถเติมได้ทั้ง บี เจ็ด นะครับ แล้วก็ บี ยี่สิบ ลูกค้าสะดวก B ไหนก็เติม B นั้น แต่ต้องเป็นดีเซลนะ อย่าเป็นแก๊สโซฮอล์นะ ไม่งั้นถ่ายถังเลยนะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ Ford อ่า Next Gen รุ่น Next Gen ของเราเนี้ยช่วงล่างครับโช้คอัพด้านหลังนะครับ เราได้เปลี่ยนใหม่นะครับ เดี๋ยวบอยจะใส่ insert เข้าไปนะว่าเป็นแบบไหนนะครับ ก็คือโช้คอัพเราได้ถ่างออกจากนอกคัสซีนะครับ ในเรื่องของจะมีข้อดียังไงลูกค้าหลายท่านถามมากันเยอะมากครับ ก็ในเรื่องของการทรงตัวการเข้าโค้งที่ดีขึ้น แล้วก็การทรงตัวที่ดีขึ้นนะครับ ก็แต่บรรทุกยังได้เหมือนเดิมนะ ยังไม่ได้ยังยังได้ตันกว่าๆเหมือนเดิม นะครับ แล้วก็ด้านข้างในเครื่องในเรื่องของดีไซน์การเหยียบกระบะเข้าเข้าที่ด้านข้างนะ อันนี้ Ford ก็ใส่ใจนะครับ เพราะว่าในเรื่องของการบางทีเราจะหยิบของจากท้ายกระบะนะครับ เราจะได้ไม่ต้องเหยียบล้อนะครับ เหยียบล้อให้ให้ให้ล้อแม็กเปื้อนหรืออะไรอย่างนี้ หรือลื่นอะไรอย่างนี้ เขาดีไซน์มาจากด้านข้าง เดี๋ยวเราจะเหยียบขึ้นให้ดูนะ การเหยียบเราก็เหยียบขึ้นประมาณนี้นะครับ แล้วก็สามารถเอื้อมหยิบของได้ง่ายขึ้น แล้วก็สะดวกสบายมากขึ้น อันนี้บอยว่าโอเคเลย ฟอร์ดใส่ใจมากนะครับผม มาที่ด้านข้างในเรื่องของไฟท้ายนะครับ เป็นเปลี่ยนใหม่นะ เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี แต่ตัวหลอดไฟเลี้ยวก็ยังเป็นไฮโดรเจนอยู่นะ อันนี้แล้วแต่ลูกค้าจะเปลี่ยนหลอดเป็น แอล อี ดี ก็ได้ก็ไปเปลี่ยนเอานะครับ แล้วก็ดีไซน์ในเรื่องของฝากระโปรงที่เป็นแบบใหม่คือแบบปั๊มลงไปนะครับคำว่า Ranger นะ จะไม่ใช่สติกเกอร์แล้ว อันนี้ก็ดูมีมิติ แล้วก็ดูแบบว่าดุดันมากขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็จะแน่นอนจะมีสัญลักษณ์คำว่าสปอร์ต เพราะรุ่นนี้จะเป็นรุ่นสปอร์ตนะครับ รุ่นสปอร์ตก็จะมีกล้องถอยหลังให้แล้วนะครับ สังเกตง่ายๆว่าเดี๋ยวนี้นะครับรุ่นใหม่ Next Gen แล้ว Ford เนี่ยโลโก้ค่อนข้างที่จะใหญ่มากนะครับ กิโลหนึ่งเมตรยี่สิบเมตรแล้วนี้เห็นเลยนะ แล้วก็ย้ายในเรื่องของไฟเบรกด้วยนะ จากแต่ก่อนเราอยู่บนหัวเก๋งนะครับ ตอนนี้เราย้ายมาติดที่ฝาท้ายแล้วนะครับผม เดี๋ยวบอยจะให้กล้องซูมนะครับ ในเรื่องของฝาท้ายตัวนี้เป็นแบบผ่อนแรงด้วยนะครับ ตัวขอบฝาท้ายกระบะตัวนี้นะครับ เราจะมีเส้นขีดเล็กๆๆนี้บอกเป็นสเกลนะครับ อันนี้ก็เหมาะสำหรับสายช่างด้วยนะครับ เรียกง่ายๆ คือเป็นไม้บรรทัดนั่นแหละ แล้วก็ตัวรูตัวนี้นะครับ เอาไว้เสียบพวกปากกาจับชิ้นงานนะครับ สามารถเสียบเข้าช่องนี้ได้เลยนะครับผม ก็อย่างที่บอกไปนะครับ อันนี้เราก็จะมีในเรื่องของฝาท้ายผ่อนแรงเดี๋ยวให้กล้องซูมเข้ามาดูในเรื่องของเหล็ก torsion bar นะครับ ตัวสปอร์ตเรามีให้นะครับทำให้เราลดน้ำหนักของฝาท้ายไปได้อยู่ประมาณ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้ก็เบานะครับผม โอเค เดี๋ยวบอยจะพาไปดูต่อกันด้านในนะครับ เดี๋ยวเอางี้ดีกว่า คลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อน เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ อี พี หน้า เดี๋ยวบอยจะพาไปดูว่าด้านในของเจ้าตัว Next Gen Ranger Sport เป็นยังไงครับ ส่วนลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจหรืออยากทดลองขับนะครับ มาหาบอยได้ที่ Ford พระประแดงนะ ติดต่อมาหาบอยชาโคได้เลย เดี๋ยวบอยจะแปะ ไอ ดี ไลน์มาให้ หรือจะโทรมาที่ ศูนย์ หก สี่ ห้า เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า นะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะ เดี๋ยวบอยจะพาไปดูรีวิวด้านในนะครับผม คลิปนี้วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ